อี พี ยี่สิบ
เฮ้ยไม่มีคนมาเลย อยากรักษาคนจัง รู้สึกเบื่อเบื่อแฮะ
น้องพี่รู้สึกว่ามีนางฟ้าด้วยนะ
จริงดิ
น่าจะใช่
แล้ววอยู่ที่ไหนล่ะ
ถ้าว่าอยู่ไหนใช่ไหม บ้านที่เป็นบ้านเห็ดอะ
อ้อองี้เอง
เขาสามารถรักษาคนได้นะ
จริงดิรักษาแม่ได้ไหมเนี่ย
อาจจะได้มั่ง ต้องไปถามตรงตอ
อ้ออเอาละทุกคน เด็ดไปหานางฟ้ากัน
โอเคค่ะ
ไปกันเลย
โอเคตอนค่ำจะเรียกแม่
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับ
แม่ครับอยู่ไหมครับ
ใครเรียกเนี่ยตริ้วอยู่พอดีอะ ว่าไงลุก
พวกผมจะพาแม่รักษาบ้านนางฟ้าครับ
อ้ออโอเคเลย งั้นไปกันเถอะ
โอเคไปกันครับแม่ นี่หรอนางฟ้า
ใช่ค่ะ
ได้รักษาแล้วนะ นี่นางฟ้าทำไงถึงให้แม่เป็นคนได้
ต้องทำยา
อ้ออหายังไงบ้าง
มีดอกไม้ห้าใบค่ะ
โอเคเดี๋ยวหาให้ครับ โอเคเดี๋ยวหาดอกไม้ห้าใบนะ
ได้เลย
ครับ
ใครอยากต่อ อี พี ยี่สิบเอ็ด กดติดตามกดใจด้วยนะ ฝากซื้อร้านดีช็อปมีไก่ไซบอร์ด รับทำคลาส และเพชร หนึ่งพัน ด้วยนะ